ค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาอ่าเป็นคลิปเก็บใบก้ามปูหมักนะคะ มีใบก้ามปูใบไผ่เนาะ ก็ ทุกคนคะหลังจากที่หมักไว้อ่า หนึ่งเดือนนะคะอ่า ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าพวกเศษไม้เศษอะไร ที่เก็บปะปนมาเราก็ เก็บทิ้งนะคะ ทุกคนก็คือถ้าอันไหนเนี่ยอย่างใหญ่ๆอย่างเงี้ยเวลาเราจะเอาออกไปใช้อะค่ะ ก็ก็กิ่งก้านใบอะมันจะมีใบมะม่วงใบอะไรปนมาด้วยเนาะทุกคนเนี่ยมันก็อยู่ใต้ต้น มะม่วงนะคะ มันก็จะมีกิ่งของก้านมะม่วงอยู่ด้วย เอ่อเนี่ยค่ะ เราก็ค่อยเก็บออกตอนเราใช้ด้วยนะคะ ถ้าตอนนี้เราเห็นเราก็เก็บออก ก็เอ่อ ค่ะเราก็ หมักหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนนะคะ อันนี้มีเป็นสูตรหมักแบบใส่ขี้วัวขี้ควายด้วยนะคะ คือรอบหน้าถุงต่อไปเอ่อปุยจะไม่ใส่เอ่อ ขี้วัวนะคะ ก็จะหมักแค่เป็นใบก้ามปูกับใบไม้แห้งเฉยๆนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นใบก้ามปูแหละค่ะที่เก็บมาเนาะ อ่าเนี่ยค่ะ อย่างพวกกิ่งเนี่ยเราก็เก็บออก ก็คือเขาก็มีความร้อนอยู่นะคะ ทุกคนถ้าเขาหมักอย่างนี้นะ แต่ก็คือประมาณนี้เราก็เชื่อมใช้ได้แล้วค่ะทุกคน ถ้าเราหมักแบบว่าต้องการแบบละเอียดเลยเหมือนที่เราเป็นดินซื้อมานะคะ มันมันมันไม่ได้ มันคงจะใช้เวลาหลายเดือนนะคะ สามสี่เดือนขึ้นไปว่า แต่อันเนี้ยแค่เนี้ยเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้เขาไป ย่อยต่ออยู่ในกระถาง ให้จะได้เขาจะได้เป็นเป็นปุ๋ยด้วยเนาะ ถ้าเราหมักไว้นานถึงขนาดนั้นอะคงจะไม่เหลืออินทรีย์วัตถุเยอะเอ่อไปอันนั้นได้แล้วอะค่ะ แต่แค่เนี้ยปุยว่ามันก็โอเคมากแล้ว เอ่อพวกพืชน่าจะใช้เอ่อชอบแบบนี้นะคะ ทุกคน คือไม่ต้องหมักแบบว่าละเอียด ถ้าเขาละเอียดเนี่ยมันเป็นการซื้อมากกว่านะคะ ทุกคนเราเขาก็จะเอาไปปั่นนะคะ ก็จะหมักประมาณนี้แล้วค่ะ เอาไปปั่นก็ใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็เก็บก็จะเก็บใส่ถุงธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ค่ะทุกคนก็เก็บประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ถุงไว้ เดี๋ยวก็เอาไปตั้งไว้นะคะ เขาก็จะย่อยสลายต่ออยู่ในนี้อีกนะคะ แต่ก็คือที่หมักกองไว้อะก็จะพอแค่นี้ ก็คืออันนี้เราก็นำไปใช้ได้เลย แต่ก็อยู่ในนี้เขาก็สามารถย่อยได้อยู่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ตากแดดแห้งนะคะ ก็ใส่ถุงเก็บประมาณนี้นะคะ ทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ้านสวน รักเลยก็ขอจบคลิป เป็นคลิปอันมีการทำ ปุ๋ยหมักใบ จามจุรีใบฉำชาหรือว่าใบก้ามปูเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ